กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องชาวไทยนะครับ ยินดีต้อนรับสู่รายการ Two Noob Summoner Cast นะครับ ก็สำหรับวันนี้เป็นคลิปพิเศษนะครับ เกี่ยวกับการลุยหอฮาชั้น หกสิบ นะฮะ ก็มีเพื่อนๆหลายๆคนมีคำถามมาว่าชั้น หกสิบ ใช้ทีมประมาณไหนดี อะไรอย่างนี้ เออทำไมไม่ไม่ผ่านเลย ผมก็เลยจะลองเอาทีมมานำเสนอดูเป็นทีม ที่หาได้ ก็จะมีตัวที่ทั้งหาง่ายและหายากนะนะครับ แล้วก็ ตัวที่ simple หาง่ายๆเนี่ยก็คือก็จะมีปัวไฟนะครับเพนกวินลมนะครับ แล้วก็อินุแสงนะครับ ส่วนตัวที่หายากเนี่ยก็คงจะมีแค่ตัวเต่าลมตัวเดียว แล้วก็อีกตัวหนึ่งที่อยากจะเอามาโชว์ศักยภาพกันก็คือตัวซักคิวบัสแสงนั่นเองนะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะครับ ในชั้นที่ หกสิบ นะครับ ก็คือเริ่มต้นมา stage แรกของชั้น หกสิบ ก็จะเป็นตัว Lich ไฟแล้วก็ Lich มืดสองตัวนะครับ Lich ไฟสามตัวนะครับ ชั้นนี้ก็เป็นชั้นหนึ่งที่เรียกได้ว่าเป็นเกมวัดดวงนะครับ ก็คือเราก็จะต้องระวังไม่ให้ไอ้เจ้า Lich ไฟเนี่ยมันติดท่า passive ของมัน ท่า passive ของมันคือเมื่อเราได้ turn นะครับปุ๊บมันก็จะเป็นแบบเมื่อกี้นะครับ ก็คือมันก็จะได้รับ buff ดาบแล้วก็ critical แล้วมันก็จะอัดเราได้ทันทีนะครับหนึ่ง turn อ่า โอเค ก็ต้องคอยลุ้นนะครับว่าอย่าให้ไอ้เปอร์เซ็นต์ต่ำๆเนี้ยมันติดของฝั่งมันนะแต่รู้สึกว่ามันจะติดบ่อยเหลือเกินไม่รู้ทำไมนะฮะแต่ยังโชคดีนะครับที่ ตัว Lich ไฟเนี่ยมันอยู่แค่ชั้น หกสิบ นะฮะเลเวลมันอยู่ที่ ห้าสิบ เนี่ยถือว่าโชคดี ก็คือที่ชั้น เก้าสิบ นะผมเคยเจอมาแล้ว ที่ชั้น เก้าสิบ มันโหดมาก คือถ้าเกิดว่ามันติดมันติดท่า passive มันทีเนี่ยโหเล่นทีมละทีนี้แบบโหจุกเกือบตายทั้งทีมนะฮะ อ่ามาแล้วก็ค่อยๆเป็นค่อยๆไปนะฮะ สำหรับชั้นนี้เนี่ยผมไม่ค่อยแนะนำให้เอาแวมไพร์ไฟมาลงนะ เพราะว่า เอ่อไอตัว Artamiel เนี่ยไอตัวบอสเนี่ยมันสามารถที่จะเคาน์เตอร์เวลาที่เอ่อตัวแวมไพร์ไฟมันตีติด cri ได้มันก็ค่อนค่อนข้างจะอันตรายนะครับ ก็ลดโอกาสตรงนั้นด้วยการเอาแวมไพร์ไฟออกดีกว่า แล้วก็เอาตัวอื่นที่สามารถช่วยเหลือทีมได้อย่างเช่นอินุแสงมาลงดีกว่านะครับ อ่าเพนกวินล่อเข้าไปแล้วก็กลิ้งชนเข้าไปนะครับ กลิ้งชนที่ขาไปเรื่อยๆ สังเกตว่าการทำ damage ส่วนใหญ่ในพึ่งพาแต่พิษทั้งนั้นเลยนะฮะ คือไม่มีการ ทำ damage ดิบๆในแรงๆหนักๆ ไม่มีแล้วในหอ hard มีแต่พึ่งพาพิษทั้งนั้นเนี่ยครับมันติดบ่อยมากไหนบอกว่า สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะมันติดตลอดเลย นี่ครับ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ อีกแล้ว โอ้โห เล่นนะซับปวดหัวเลยนะฮะ อ่ะไปปล่อย Phoenix ไปหนึ่งตัว ปล่อยปล่อยไก่ไปนะฮะ อ่าปล่อยไก่ไปแล้วซักคิวบัสแสงก็สบายๆนะฮะปาค้างคาวไปหนึ่งตัว บอกเอาค้างคาวขึ้นไปปึกแล้วศัตรูก็ stun หรือหลับหรือว่า stun นะฮะอีกละ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของมันอะไรเนี่ย นี่ขนาดว่าโดนแบบ จะถี่อะไรไปไหน <laughs> ปวดหัวจริงๆนะฮะอ่ะติดอีกสิ อ่ามาชั้นที่สองนะครับ ชั้นที่สองก็จะเป็นอ่า เต๋ามืดกับเอ่อฟีนิกซ์น้ำนะฮะสบายเลย ชั้นนี้ถ้าเกิดมีเต๋าลมนะฮะเต๋าลมก็สามารถที่จะ ใช้ท่าสามในการลดเกรดได้ทันทีนะครับอ่าก่อนอื่นต้องให้ซักแสงช่วยชงให้ก่อนนะครับลด speed ทั้งหมด แล้วก็เต๋าลมก็ลดเกรดทั้งหมดนี่สบายเลยนะครับ เพราะว่าไม่แพ้ธาตุตัวไหนเลยแถมชนะธาตุธาตุน้ำด้วยนะฮะสบาย อ่าไปเลยกิ้งโป๊กๆนะครับ นี่เนี่ยลด cooldown เลยหัว <laughs> ไม่ติด <laughs> พยายามจะล่อเป้านะฮะแต่ก็ไม่สำเร็จนะฮะเพนกวินลมของเรา แต่ไม่เป็นไรเพนกวินลมนี่ เป็นตัวหนึ่งนะครับที่ผมทำ one one minute review เอาไว้ แล้วก็เป็นตัวที่มีมีประโยชน์มากเลยนะจากคนที่คือผมอะแต่ก่อนนะผมไม่เคยคิดจะปั้นเพนกวินลมเลยนะครับจนกระทั่งแบบเออเห็นว่าเฮ้ยมันท่ามันเด็ดจริงๆนะฮะแล้วก็ลองเอามาใช้กับการลุยหอ hard ดูนะครับคือจริงๆก็ผ่านผ่านหอ hard มาแล้วว่าแหละแต่พอมีเพนเพนกวินลมมาเนี่ยมันช่วยประหยัดเวลาเราได้เยอะเลยในบางด่านนะฮะ สบายขึ้นเพราะมันมีความสามารถในการลด cooldown นี่แหละแล้วถ้าเกิดว่าทีมเราเนี่ยมีทีมที่ cooldown ตกๆอยู่ประมาณสักสี่ สามอย่างเงี้ยโอ้โหแบบรีเร็วมากแต่ละรอบยิ่งมีตัวเร่ง speed อย่างแวมไฟหรือว่า อีนุแสงอย่างเงี้ยโอ้โหสบายเลยเร่งเกรดสนุกกันเลยทีเดียวนะฮะ ฝั่งศัตรูก็ไม่ได้เดินแถมโดน skill รัวๆยอดเยี่ยมทีเดียวเชียวนะฮะ ก็จบลงไปแล้วเข้าสู่ part ที่สามนะครับอ่ามาเจอ Artamiel แล้วนะฮะก็น่าเกรงขามดีทีเดียว อันดับแรกนะครับอย่าเพิ่งตกใจนะครับถึงจะเห็นมามาครบเซตขนาดนี้แล้วก็ตัวของ Artamiel มันอาจจะใหญ่กว่าชาวบ้านเขานิดนึงนะฮะไม่ต้องตกใจนะครับอ่าเราจะผ่านมันไปด้วยกันอ่าโอเคสำหรับประเด็นแรกนะครับก็เพื่อนๆอาจจะเห็นเจ้าตัวเยติแสงที่อยู่ซ้ายขวานะครับ อันดับแรกสิ่งที่เราจะต้องจัดการก็คือเราต้องเก็บไอ้ตัว เยติแสงเนี่ยจากซ้ายและขวาก่อนนะครับ เพราะว่าถ้าเกิดว่ามันมัน buff ให้เมื่อไหร่เนี่ยก็คือแทบจะเรียกได้ว่า game over เลยนะครับต้องระวังไว้ก่อนนะครับ อ่า แล้วก็ ล่อตัวไหนดีอ่าล่อ Artamiel ก่อนก็ได้ อ่าแล้วก็เอาซักคิวะแสงนะครับสาดไปเลยท่าสามตูมเรียบร้อย อ่าไม่เรียบร้อยนะฮะตัวขวายังไม่ติดอ่า slow นะฮะ ก็ reset เกมไปก่อนอ่าเจอกัน turn หน้านะครับ ถ้าเป็นไปได้เนี่ย เราพยายามที่จะทำให้มัน stun ทำให้ไอ้เจ้าลิงลมเนี่ยมันมัน stun ได้จะเป็นเรื่องดีนะครับ เพราะว่าถ้าเคาน์เตอร์ของมันเนี่ยเรียกได้ว่าน่ารำคาญมากนะฮะ อ่าโอเค ทีนี้เยติแสงซ้ายขวา stun แล้วนะครับ ก็ค่อยๆเป็นค่อยๆไป เนี่ย ทีนี้มันอภิมหาโคตร super counter เลยนะฮะ เล่นเคาน์เตอร์กันอยู่แล้วไงเนี่ย อ่ะ ปึ๊บ reset เกจไปก่อน อ่า แล้วก็เติม skill cooldown ไปเรื่อยๆนะครับ รอเข้าไป ก็ถ้าเป็นไปได้เนี่ย ลดการโจมตีของไอ้เจ้าพวกลิงแสงอะไรพวกนี้ได้ก็จะดีนะครับ ก็ทำให้มันติดดาบหักเอาไว้ก็จะดีนะครับ โชะปาเข้าไปค้างคาว ทีนี้พอลิงมาหลับแล้วเนี่ยก็สบายแล้วละนะครับ ลิงเผลอแล้วเจอกัน เยติแสง กิ้งชนเยติแสงไปก่อน อ้าว โอ้โห สายกิ้งชนไป ไม่สะทกสะท้านทั้งนั้น อ่ะ สตันเข้าไปนะครับ แล้วก็ อ่า ถ้ามีโอกาส เต๋าแสงเนี่ยก็พยายาม แต่ว่าอันนี้เดี๋ยวผมจะเก็บไว้ใช้ turn หน้านะ อ่า แล้วก็อินุแสง ก็พยายามเติมเกจไปเรื่อยๆนะครับ อย่างที่เล่าให้ฟัง ตัวขวาตื่นละ นอน อ่า หลับไป ถ้าไม่หลับนี่ซวยทันทีนะครับ อ่า แล้วก็ล่อนะครับ แหม เรียบร้อย ทีนี้ก็ทำให้มันดาบหักไปก่อนนะครับ จะได้สู้ง่ายขึ้น พอมันดาบหักแล้วเนี่ย ถ้าเคาน์เตอร์นี่แทบจะกลายเป็นหมูตู้ไปเลยนะครับ จิ้มเบา จิ้มเราเบามาก โอเค ทีนี้ จริงๆแล้วเนี่ยประเด็นคืออยากให้ทุกตัวมันติด slow ก่อนนะครับ เรา เราจะได้จัดการมันง่ายขึ้น โอ้โห โดนเคาน์เตอร์สามตัวพร้อมกันจุกเลยทีเดียวนะฮะ โอเค ทีนี้ ชึบ ค่อยๆดูก่อนนะครับ ลิง แล้วก็รักษาซัคคิวบัสก่อน reset เกจหนึ่งครั้ง ซัคคิวบัสก็โปรย ทำให้ลิงหลับไปก่อน เนี่ยครับ ค่อนข้างจะดีมากสำหรับท่าแรกของซัคคิวบัสแสงนะฮะ อ่า เติมเลือด กระโดดตีเข้าไปก่อนนะครับ ทุกตัวต้องรับ ทุกตัวต้องรับ หลับก่อน ไม่ยอมรับ นี่แน่ stun ซะ เป็นข้อดีของเพนกวินลมนะฮะ ทำให้ติด stun ได้ แล้วก็พยายาม อ่า จิ้มก่อน คือแรกๆอ่ะ มันจะยากตอนที่ฝั่งนั้นมันมีห้าตัวแหละนะครับ ช่วงแรกๆจะยากหน่อย แต่ถ้าเกิดสมมติว่าเราเก็บ เราเก็บกวาดเยติออก ออกหมดแล้วก็จะง่ายละนะครับ มีโอกาสก็ทำให้ Artamiel เนี่ยมันติดดาบหักไปซะ เวลาเดินโดนเคาน์เตอร์จะได้ไม่เจ็บหนักมากนะครับ อ่า งั้นรอไปก่อน turn นี้ แล้วก็ อือหือ เอาไงดีโยนธรรมดาไปก่อนแล้วกันเนาะ ลด cooldown heal นะครับ ทำเป็น step อ่า ลดเกจหน่อย หนึ่ง สอง แล้วก็ อ่า ดาบหักอยู่ใช่ไหม อ่า ได้ ตูมก่อน เอ๊ะ ทำไมเวลาโดนเขา <laughs> โดน เวลา เวลาซักแสงโดนเคาน์เตอร์ทีนี้โดนสองตัวพร้อมกันเลยนะฮะ ทีเดียว อ่า Artamiel จะได้ turn แล้วนะครับ ทีเนี้ยมันอาจจะ heal เพื่อนมันได้นะครับ ต้องระวัง ล่อไปก่อน อย่า heal ขอร้องนะครับ จะทำให้เกมเรายาวขึ้น แล้วพอเกมยาวขึ้นแล้วเราก็ลำบากขึ้นนั่นเอง โอเค หา reset เกจสักทีไหม อ่า ไม่ก็ได้ กระโดดตีไปก่อนนะครับ ปาใส่ลิง ลิงไม่นอน ทำไมลิงไม่นอนล่ะ ลิงก็ไม่นอนอีกแล้วนะครับ อ่า ทีนี้ห้ามให้เยติเดินเหมือนเดิมนะครับ reset เกจได้ก็ reset ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ด reset ไปแล้ว โดนเคาน์เตอร์ไปสองตัว ปาใส่ลิงมันติดตีวืดอยู่ โอ้ย หนักเหมือนกันนะเนี่ย ควร โยนไป reset เกจดีไหม เลือดก็พอเหลืออยู่ อ่ะ ได้ reset เกจก็ได้ โอ้โห ทุกคนนี่พร้อมใจกันนะครับ ปาได้ปาจริงๆ อ่า แล้วก็ล่อก่อน แล้วก็กิ้งไปปุ๊บ ใส่เยตินะครับ เยติมันไม่ยอม stun อีกแล้วนะฮะ แล้วก็ heal นะครับ เนี่ยจะเห็นได้ว่าจำเป็นต้องมีอินุแสงจริงๆนะฮะ แบบเลือดมัน มันจำเป็นจะต้องมีตัวเติมเลือดอะเพราะว่าแบบเลือดปกติไม่พอหรอกนะฮะ หรือว่าถ้าเกิดว่าใครแบบสามารถที่จะลุยพรวดเดียวโดยที่ไม่เติมเลือดเลยได้นี่ก็โอเคครับ <laughs> ยอดเยี่ยมจริงๆ อ่า ไปค่อยๆกลิ้งไปนะครับ โอ้ยทำไมต้องทำร้ายซักแสงด้วยซักแสงก็ออกจะเป็นผู้หญิงที่บอบบางนะฮะ นะ อีกแล้ว ซักแสงนี่โดนหนัก <laughs> อ่า โอเค ขอจัดการดาบหักไอ้ Artamiel หวั่นหมั่นไส้มาเหลือเกิน หลายรอบแล้วนะครับ อ่า เท่านี้ก็น่าจะ เอา ซะงั้น อินุแสงหายไปหนึ่ง turn นะครับ จะเป็นจุดเปลี่ยนของชีวิตหรือไม่ เดี๋ยวมาดูกันนะครับ โอเค ทีนี้ซักแสงเนี่ย ขว้างใส่ลิงแล้วกัน โดนจิ้มไปหนึ่งที แต่ก็ไม่เจ็บมาก Reset gauge ดีไหมนะ reset gauge ก็ได้นะครับอันนี้เพราะว่าเต่าก็เลือดยังเหลืออยู่พอสมควร เนี่ยนะครับอ่าอย่างที่บอกก็คือ อ่า Artamiel เนี่ยมันก็ heal เพื่อนมันได้ต้องระวังจังหวะนี้นะฮะ แล้วก็อ่าปาใส่ลิงแล้วกัน โดดฟันจึ๊กหนึ่งที เป็นกุ้ยลม speed นะครับ แล้วก็อ่าล่อเยติก็ได้ เติม อ่ะไฟสาดสักทีหนึ่งตูม อ่าโอเคสถานการณ์ดีขึ้นนะครับตอนนี้ ก็อ่าสาด slow ไปแล้วกันเนาะ กับตีวืด อ่าเพราะว่าลิงสองตัวเนี่ยมัน นั่งหมอบอยู่กับพื้นไม่น่ามีปัญหาอะไรนะครับ อ่าทีนี้ก็น่าจะง่ายขึ้นละนะฮะเพราะ turn หน้าเยติก็จะไปสวรรค์ละ ก็ถ้าเกิดสมมติว่าอีกจุดหนึ่งนะครับที่ต้องระวังก็คือนับ turn ดีๆนะครับดู turn ดีๆเพราะว่าเดี๋ยวพอมันพอถ้าถ้าถ้า Angel Blessing มันเต็มแล้วเนี่ยมันเติมเลือดทีนี้ไม่สนุกเลยนะฮะ เราจะเสียเวลาในการสู้กับมันมากขึ้นอีกนะครับ อ่าโอเคทีนี้เรียบร้อยแล้วล่ะ น่าจะไม่พลาดแล้วนะครับ ทางขวาก็ข่วนเยติไปเรื่อยๆด้วยความสนุกนะครับ จึกๆอ่า จุดที่ต้องระวังก็เหมือนเดิมก็คือเนี่ยเคาน์เตอร์มันก็หนักหน่วงมากพอพอสมควรเลยทีเดียวนะฮะ อ่า heal ได้ก็ heal นะครับ ใส่บาปกางเขนได้แล้วล่ะอย่างนี้นะฮะแล้วก็ปล่อยไปเรื่อยๆ จริงๆ turn เมื่อเมื่อกี้เต๋าควรจะต้อง ตีตัว Artamiel มันเพราะว่าเดี๋ยวมันจะเคาน์เตอร์เรามาเรื่อยๆนะครับ อ่าใส่ slow เข้าไปหน่อยก็ได้จะได้แบบมีเวลา อ่ามีชีวิตจะได้ไม่ต้องเร่งรีบมากนะฮะค่อยๆเป็นค่อยๆไป ทีนี้ปัญหาน่าจะอยู่ที่การเคาน์เตอร์ของ Artamiel มากกว่าแล้วนะครับ อ่าก็หมดละ แค่นี้น่าจะผ่านแล้วล่ะนะครับอ่าจึ๊บ reset gauge heal อ่าแล้วก็ปล่อย auto ไปเลยนะครับตรงจุดนี้ <coughs> เราก็ตรงนี้เดี๋ยวก็เร่ง speed กันนิดนึงแล้วกันนะก็คือเป็นช่วงที่แบบว่าอ่าเก็บเกี่ยวละเพราะว่าเหลือแต่แค่ Artamiel ตัวเดียว เราก็กด auto แล้วทิ้งไว้ได้เลยนะครับ ก็จบลงไปแล้วนะครับกับการหักปีกตัวมัสคอตเกม Summoner War นะครับ Artamiel นะฮะอ่าจบลงไปแล้วชั้น หกสิบ ก็คลิปนี้ก็แสดงศักยภาพของ Succubus แล้วก็ทีมที่ใช้นะครับ อ่ามาดูกันที่ rune ของทีมทีมนี้นะครับก็เริ่มต้นจากตัวแรกอ่าผัวไฟนะครับก็ rune ที่ใช้จะเป็นโฟกัสกับ Despair นะครับหรือว่า Stun นั่นเองนะครับสอง สี่ หก สอง Speed สี่ เอช พี เปอร์เซ็นต์ หกก็เป็น Accuracy stat ประมาณนี้นะครับ อ่า ตัวต่อไปนะครับ เต๋าลมนะครับ สำหรับเต๋าลมก็กองแกงนิดนึงนะครับ rune ที่ใช้ก็จะเป็นเหมือนกัน Despair กับ Focus นะครับ สอง Speed สี่ จริงๆแล้วเนี่ย ตัวนี้มันมันก็ค่อนข้างจะ <laughs> พิการนิดนึงนะครับ เป็น crit damage อยู่นะครับ หก เป็น เอช พี เปอร์เซ็นต์ stat ประมาณนี้นะครับ อ่า แล้วก็ตัวต่อไป เพนกวินลมนะครับ เพนกวินลมก็คือ อ่า ใช้เป็น Violence นะครับ กับ Focus นะครับ สอง Speed สี่ เอช พี เปอร์เซ็นต์ หก เอช พี เปอร์เซ็นต์ นะครับ stat ออกมาหน้าตาประมาณนี้นะครับ อ่า ตัวตัวต่อไป อินุแสงนะครับ อินุแสงก็ อ่า เป็น rune Violence กับ Energy นะครับ สอง เป็น Speed นะครับ สี่ เป็น เอช พี เปอร์เซ็นต์ หก เป็น เอช พี เปอร์เซ็นต์ นะครับ stat ออกมาประมาณนี้นะครับ แล้วตัวสุดท้ายซักคิวะแสงนะครับ rune ก็คือเป็นแบบนี้นะครับ ก็เป็น Despair กับ Revenge นะครับ Stun กับ Revenge นั่นเองนะฮะ สอง Speed นะครับ สี่ เอช พี เปอร์เซ็นต์ หก เอช พี เปอร์เซ็นต์ นะครับผม ก็ stat ประมาณนี้นะครับ อ่า โอเค อันนี้เป็น rune นะครับผม อ่ะ ไหนๆก็ลงจากหอมาละนะครับ ชั้น หกสิบ ก็ขอรางวัลให้กับตัวเองหน่อยละกันนะครับ กับการหักปีกตัวมาสคอตมาแล้ว ไหนขอเปิด regen สักใบซิได้ไหมนะครับ ปิดท้ายซะหน่อยนะครับ โอเค ลุยเลย สาม สอง หนึ่ง ขอดีๆหน่อยนะ พัดลมก็ได้นะได้โปรด สี่ดาว แช่น้ำ แหม <laughs> เป็น regen ที่ลงจากหอ normal มานะครับ โอเค เดี๋ยวไปเอา regen ที่หอ hard ต่อนะครับ ขอบคุณสำหรับการรับชมนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ subscribe ขอบคุณมากๆนะครับ สวัสดีครับ